สับหนูครับ ในกุ๊กมาจากพระประแดงเนาะแม่นบ่
ดาวขน้อง
หนูนาดอกน้องเอาดาวน้อง
ฟังต้นฟังต้นมัน
ฟังต้นฟังน้องดาวน้องเซฟอาร์ตครับ สับวิธีการสับของ ฝีมือดีคนนี้
อืม
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่โอ้สุดยอด หนูเอิ้นหนูหยังหนูพกกันบ่
สุดยอดเลย หนูพุกหนูพุก
หนูพก เราต้องร่นก่อนเนาะอันนี้ร่นก่อน
ล่นก่อนล่นก่อนทีแรก
เอาร่นก่อนเอาคนออก
สับแล้วก็ใส่หม้อ ถือบ่วงเล่น
ตัวบวกกันบ่นี่
แม่น สองตัว
ไปห่างอีเล่นบ่นี่
ไม่ มืออาชีพเนาะ
มืออาชีพไหมครับ เสี้ยนหาหนูหาแนวอยู่แนวกินเนี่ย เสี้ยนดานี่สุดยอดเลย
อืม TikTok มาเนี่ย
ฝีมือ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  ครับ
ล่างก่อน
มีของเขาหน่อยนี่พี่ครับของเราเพื่อเตรียมสีครัว
ใส่นะ
ครัวเนาะครัวแล้วผัดเผ็ดครัวบ่
ครัวครัวครับ ใส่ประกวด
เตรียมเครื่องครับเตรียมเครื่องเพื่อสีครัวหนูนี่ครับมี พริกไทยมีพริก หัวยิงตะไคร้กระเทียม เตรียมเครื่องอะไร เตรียมเครื่องเพื่อสีครัวหนู เครื่องมากครบเลย แซ่บๆ นั่น ครูการมาใส่ดีปีไป
อืม
อันนี้ไอ้น้ำอมฤต
เอามาดิ
นี่พริกอยู่ไทย
ยาดอง
เตรียมครัวแล้วครับ เตรียมครัวเตรียมครัว
กินแล้วบานเท่ากับจะ ดีปีไหม
พอเตรียมเครื่องแล้วก็เทเครื่องใส่หม้อเลยครับทั้งดีปีเตรียมครัวก่อนครับครัวให้แห้งก่อน
บาง 300 หน่วยไปเลยอยู่ในนี่ อืม
ครัวแห้งก่อนค่อย
หัวมันแห้งก่อน
ใส่ เครื่องอีกทีนึง
ดีปีไหมครับโอ้ย
กุ๊กจะมาจากไอ้ดาวข้างนอกเลย กุ๊กอาร์ตห้อง
คอยรอบ่ตอนจะดีนะคอยถ่าย
รอ
ลองเจ้าไม้คอยเบิ่งก่อนได้ก่อนจะลงคลิปแต่คอยบ่รอเอาไปก่อน
น้องขวดสองตัวมีตัวใหญ่
หัวมันแห้งก่อนนะครับเทียแรก
ขวดจนแห้งขวดจนแห้งบ่
ขัวไปเรื่อยขัวมันแห้ง
กุ๊กอาร์ต ขวดแห้ง
ยังหยอดน้ำไปเรื่อย
จนคอยหยอดน้ำไปเรื่อยที นึงแล้วก็คั่วจนน้ำมันเริ่มแห้งอยู่ครับ น้ำใส่น้ำไปอีกเทียที่สองแล้วครับครั้งที่สอง เราแบบหนึ่งจนให้น้ำมันแห้งหน่อยไปใส่เครื่องอีกทีนึงครับ หนูใกล้สุกแล้วครับ โอ้หอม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 ปิดปากก่อน โอ้อีกทีหนึ่งเนาะสุดท้ายมา
สุดท้ายแล้วใช่แล้ว
กูการบอกว่าสุดท้ายแล้วใส่น้ำอีกทีหนึ่งคือว่านี่
คือว่าเททิ้งได้เลยบัด
ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว กินได้เลยครับใส่เครื่องใส่ยังไปสุดท้ายแล้วคือพร้อมกินแล้วตอนนี้ ใส่น้ำเพิ่มอีกทีนึง คนสุดท้ายเลยครับ
เดี๋ยวเป่ากันเด้อ
ให้กุ๊กอาดซี่มึง เป่ากันบ่ซี่มึงแซ่บบ่ เป็นไงรสชาติ ได้บ่
สุโคย
สุโคย คือ
แซ่บ
แซ่บสุโคยแปลว่าแซ่บใส่
ผัก
ผัก ผักลงไป
ตบท้ายด้วยผัก
ขั้นตอนสุดท้ายครับใส่ผักใส่ อินทุไทยหรือ
แม่นมีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างครับหัวหอม
บ่มีแต่ซ่า
ต้นหอม ผักชีลาวใส่เข้าไปขั้นตอนสุดท้ายครับพร้อมกินแล้วครับตอนนี้
การเปื่อย
คนไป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 
การเปื่อยหน่อยหนึง แม่งบานเต็มหม้ออย่าง
เต็มหม้อเลยแซ่บครับหอมหอมโอ้หอมจะแซ่บเนาะ
หอมเตะดังเลย
คำว่าใด กุกมาจากไก่ดาวข้างนอกกุกการนี่
ฟังต้นฟังต้นฟังต้น
ครับ แซ่บแซ่บแซ่บ เรียบร้อยครับแซ่บบ่นั่นแซ่บบ่โอ้ฝีมือกุกอาดนี่บ่ธรรมดาเลยครับ
กุกอาดเด้
พร้อมกินครับผมพร้อมกินครับ
ยินว่า
เรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดแต่เที่ยงกินบ่าย4 โมงแรก
ไม่ได้กินบ่
โอ้ยเราเบิดสองลังเลย
กุกอาดนี่มาจากดาวข้างนอกนี่กุกอาด ครับครับพร้อมกินครับผมโอ้มีน้ำอมฤตครับน้ำอมฤต โอ้มันจะแซ่บครับสุดยอดเลย โคหนูโคหนูโคหนู
น้องป้าไปน้องป้าไป น้ำ
คำไงคำไงโคหนูโคหนู
กินตอนดอกย่านหมูบ่อิ่ม
เอาตอนน้ำเอาตอนน้ำไปไหน
มาแต่น้ำ
ไปไหนรสชาติไปไหนไปไหน
ย่านหมูบ่อิ่มน้ำ
ยัดบ่เอาสิบ่โคหนูโคหนูยัดไปไหนรสชาติไปไหน
เอายัน
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
เอายัน
บ่ได้มาแซ่บว่าซั่น
เย็น
เอาฮ้อนหน่อยนึงเด้อ
ปล่อยเด้อ
หามเป่า หามเป่าว่าซั่นมันว่า
ทอด
ฮะ
กินขวหนูแล้วมาแลกกินก้อยเย็น
กินก้อยเย็น
ก้อยเย็นจะซอยไผ่กิน
บ่ก้อยเย็นจะโซนบ่
ก้อยวงแหวน
ก้อยวงแหวน สุดยอดบ่
สุดยอด
พร้อมกินครับผม
นี่แขกเอาให้เพิ่นแขกเพิ่น
พระเจ้าบ่ พร้อมกินครับ
ได้หน่อยได้หลาย
แซ่บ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 มาห้องมาตุ่มกันครับ พี่น้องกัน
ย้อนสอนนะตำรวจน้องเลี้ยแห้งเก่งข้าง
เบียร์เบิดมือก็บ่มีปัญหาหยังเอาเรา